ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับ วันนี้ก็มีหลายเหตุการณ์นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เขตรับผิดชอบสถานีตำรวจภูธรบ้านผือนะครับติดกับสถานีตำรวจภูธรบ้านผือนั่นคือ ตลาดนะครับ นะตลาด เช้าครับของเทศบาลบ้านผือนั่นเองนะครับเหตุเกิดเมื่อก็เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ทำให้ สถานที่ราชการนะครับผมทรัพย์สินทางราชการเสียหายนะครับ ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะครับว่ามีเหตุ นะฮะเหตุรถเก๋ง นะฮะหักหลบรถนี่แหละครับด้วยกันนี่แหละครับผม นะฮะ เก๋งหักหลบนะครับรถขึ้นฟุตบาทนะครับชนร้านกาแฟและร้านปาท่องโก๋ตลาดเช้า นะครับ ก็เหตุให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหายนะครับ เป็นรถเก๋งสีแดง นั่นเองนะครับผม ก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับผมเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ นะครับผมแล้วก็บันทึกประจำวันไว้แล้วก็ บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน นะครับเลยแนะนำผู้ขับรถนี้ไปให้ปากคำ นะครับที่สภ.บ้านผือ เพื่อจะหาข้อเท็จจริงว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเพื่อจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองนะครับ ครับก็ เราไปดูเหตุการณ์นะครับผมเป็นภาพนิ่งนะครับ ในเรื่องเล่าข่าวบ้านผือเราถ่ายทอดสดผ่าน เพจบ้านผือทีวีนิวนะครับผมแล้วก็ นะฮะ เฟซบุ๊ก สวัสดิ์เครือพิมายนั่นเองแพลตฟอร์มนะครับผม นะยังไงก็ดูได้กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะถ้ามีประโยชน์แก่สังคมก็กดไลค์กดแชร์ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะฮะก็ YouTube ก็บ้านผือทีวีนิวนะครับผมติดตามได้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอ่ะเราไปดูภาพเหตุการณ์ในครั้งนี้เลยนะครับผมจากเหตุการณ์รถเก๋งหลบ นะฮะ นะฮะหลบรถด้วยกันนะครับผมนะขาเข้าขาออกเนี่ย หลบแลหักหลบเสียหลัก นะปีนขึ้นฟุตบาทชนร้านค้านะครับ นั่นเองอ่ะเราไปดูภาพแรกกันเลยนะครับ นะครับผมภาพแรกนะครับผมภาพเหตุการณ์นี้นะครับ นี่นะครับผมรถเก๋ง เอ็ม วี คันนี้นะครับผมขึ้นบนฟุตบาทเลยนะครับ นี่นะครับอ่ะดูไปเรื่อยๆนะครับทะเบียนก็อยู่นี่เอง นะครับ มา ทรัพย์สินทางราชการเสียหายยับเลยนะครับผม นี่นะครับ ทางรถเทศบาลหรือว่ายังไงก็ อ่า ครับผมอ่ะ เราไปดู สักครู่นะครู่สักครู่นะครับ
อ๋อไม่ถ่ายใช่ไหมคะ
เอาสักครู่ครับผม อ่ะสักครู่นะครับ ไป ครับผมต้องกราบขอประทานอภัยครับอ้าวลุยกันต่อนะครับผมเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ ครับก็ รถเทศบาลนะครับผมรถเทศบาลก็ มา เคลียร์สถานที่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ ลงพื้นที่ได้ตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมติดกับสภ.บ้านผือเลยนะครับในช่วงนี้นะครับผม นะฮะ ก็ขัดข้องนิดหน่อยนะครับเมื่อสักครู่นะครับผมอ่ะนี่ครับ รถเก๋งคันนี้พุ่งเข้าชน อ่าร้านปาท่องโก๋นะครับขึ้นฟุตบาทเลยนะครับผมทำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหายยับเลยนะครับผมนะฮะก็ ช่วงเวลาสองทุ่มกว่าๆนะครับผม รถเก๋ง เอ็ม วี สีแดงนี่ครับผมได้พุ่งชนนะครับ ขึ้นฟุตบาทนะครับผม หลบนะครับรถที่สวนทางมาเนี่ยครับผมมันทางมันแคบนะครับที่หน้าตลาดเช้า อำเภอบ้านผือนะครับผมนะฮะผมก็ไปลงไปดูแล้วครับแคบมากๆเลยนะครับผมเบียดเสียดกันนะครับ อ่าจอดรถก็นะครับ ยังไง ไอ้ช่วงแรกนี้ทางเทศบาลก็ได้จัดเจ้าหน้าที่มาดูแลความ สะดวกนะครับให้กับผู้ที่ มา ใช้บริการตลาดเช้านะครับผม นะพักนี้ก็หายไปหายไปก็หลายปีแล้วครับ นะครับ เริ่มมาเกิดเหตุนะครับผม เกิดเหตุในช่วงอยู่ใกล้ๆนี้มันมันมีหลายเหตุนะครับ ช่วงเช้าเหมือนกันนะครับสามล้ออ่ะ ก็ประมาณสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาสามล้อก็มาชนที่จุดนี้นะครับผม นะฮะ สามล้อเครื่องนะครับ นะฮะ วิ่งอย่างความเร็วสูง รถเก๋งคันนี้ก็ ขับรถมาก็ คงจะหลบรถด้วยกันนะครับผม นะฮะ วิ่งเข้าเนี่ยขาเข้าขาออกนี้ถนนแคบนะครับ ที่จอดรถก็กินเลนมากเลยนะครับผมกินเลนครับ นะทำให้ เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับช่วงเช้านะครับผม นะเอาเราดูภาพต่อไปครับผม นี่ภาพนี้เห็นไหมครับผมน่าเก๋ง เอ็ม วี สีแดงนี้พังยับเลยครับหน้าชนเสา นะครับ อ๋อ นี่ครับผม ไงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ ลงมาตรวจสอบดูแลนะช่วงเช้าเช้าช่วงเช้าเช้าจะมีร้านค้าอ๋อจะมีรถแม่ค้าแม่ขายมาจอดกันเต็มนะครับผม อาจแทบจะไม่มีแบบว่าช่องนี้กินเลนนะครับผมอย่างละครึ่งเลนครึ่งเลนนะครับ อ่า คือสับหลีกกันไม่ได้นะครับผมต้องหยุดแล้วก็ให้รถ อ่า อีกฝั่งหนึ่งไปก่อนอย่างนี้ครับอ่ะ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วก็ คงจะมี นะฮะ ลงมาแก้ไขนะครับผมลงมาแก้ไขนะครับเนื่องจากแคบมากๆเลยครับถนน อ่ะฮะที่ตลาดเช้านะครับผม ก็ลงมาตรวจสอบดูนะครับผมเหตุเกิดจนได้เนาะ นะครับรถเยอะแยะเลยนะครับ แต่ก่อนก็มีเจ้าหน้าที่นะครับผมมีเจ้าหน้าที่มาดูแลนะครับได้พักหนึ่งแล้วก็นั่นก็หายไป ขยันพักหนึ่งแล้วครับแล้วก็หายไป นะครับผม นะฮะ เลยเกิดอุบัติเหตุอีก ครั้งนี้ก็เสียหายยับเลยนะครับผม นะ ก็ยังไงแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่ายังไงที่ ตลาดเช้าเทศบาลบ้านผือก็ รุดมาดูนะครับ สภาพการจราจรยามเช้าแม่ค้าแม่ขาย นะครับที่ จอดรถอยู่นะครับผม น่าจะมีเจ้าหน้าที่มาจัดระเบียบนะครับผมนะช่วงเช้านะครับ นะ เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วก็ต้องมีการป้องกันนะครับผม ก็มีเจ้าหน้าที่ หน่วยไหนก็ได้นะครับที่มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับ งานนี้ตลาดเทศบาลนี่นะครับผม นะ ก็เข้ามาดูแลนะครับความปลอดภัย นะครับผมให้กับแม่ค้าแม่ขาย ตรงนั้นมันแคบมากเลยนะครับผม ก็เป็นมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีการแก้ไขนะครับผมก็ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ที่ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านที่มี ที่เกี่ยวข้องกับงานนี้ก็ลงมาดูแลแล้วก็ปรับ นะครับ ผิวการจราจรนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับผมลองดูนะครับผมก็เอาให้กระชับหน่อยครับ ขับรถสวนกันไม่ได้แล้วครับ นั่นแหละครับผมเลยเป็นเหตุให้รถเก๋ง เอ็ม วี สีแดงนี่ครับผมหลบพุ่งขึ้นฟุตบาทนะครับ ชนนะครับร้านปาท่องโก๋ นะละแวกนั้นพังยับ นะขอฝากไว้ด้วยนะครับผม นะ อ่าถ้าเห็นถ่ายทอดสดนี้ก็กดไลค์กดแชร์เลยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ นะครับ ก็แม่ค้าแม่ขายก็คงจะ อ่าปาท่องโก๋นี่ก็โอ้โหกระทะร้อนๆเนาะ <laughs> โอ้ปิดแล้วเกิดเกิดแล้วสองทุ่มดีนะมีคนขายของอยู่นั่นนะครับผมนั่นนั้นสองทุ่ม นะครับ เอา ยังไงแล้วก็เรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะครับผมก็ได้หมดเวลาลงนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ ห้องเสื้อวราพร อยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือห้องภาพบีเจเจเอนะครับผมแล้วก็ยังจำหน่ายแคนตัสนะครับอยู่หน้าห้องเสื้อวราพรร้านเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่มนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ที่หน้าจอมือถือของท่านนะครับผม แล้วก็ตัววิ่งนี้นะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมขอฝากไว้ด้วยอ่า YouTube บ้านผือทีวีนิวภาษาไทยนะครับผมอ่าเขียนที่ Google ได้เลยนะครับ ก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านผือทีวีนิว ดอท คอม หรือ search ที่ Google บ้านผือ ทีวีนิวภาษาไทยนะครับนะฮะเว็บไซต์บ้านผือทีวีนิวนั่นเองนะครับผม นะฮะ แล้วก็เพจ บ้านผือทีวีนิวนะครับ Facebook สวัสดิ์เครือพิมาย Facebook บุ๊กก็ บ้านผือทีวีนิว นะครับอ่า Facebook นะครับสวัสดิ์เครือพิมายแล้วก็บ้านผือทีวีนิวนะครับ Facebook นั่นเองขอฝากไปด้วยวันนี้ก็หมดเวลาลงนะครับผมนะฮะเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิว ผมสวัสดิ์เครือพิมาย นะครับผมถ้ามี ข่าวสารอัปเดตใหม่ๆจะมารายงาน ให้ทราบนะครับผมครับสวัสดีครับ